อ่าสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆเพื่อนๆ ที่กำลัง หางานศิลปะ อดิเรก อ่า อดิเรก งานแก้รำคาญ นะ นี่เลยอาจารย์จวบอยากจะแนะนำ แบบแปลนเรือ เอามาเนี่ยตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ยกำลังดีเลย ไม่ใช่ดีของผมนะไม่ใช่ดีทั่วไปนะไม่ใช่ดีอย่างนั้นคือมันดีตรงที่ว่าเราไม่ส่งฟุ้งซ่าน อ่าไม่ได้ฟุ้งซ่าน มันไปเมื่อไหร่ได้มันยิ่งดีมันไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> แล้วเราไม่ได้ฟุ้งซ่านนะเอาวันนี้มาทำสนุกได้เงินช่องได้เงินใช้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ดูเอานี่ อาจารย์จะบอกให้ดู ปั๊บเนี่ย อะไรขายแบบตัดตัดปะ เรือใบสำราญและอื่นๆมากมาย แบบฝึกหัดราคาถูกนี่ อ่ารูปอาจารย์จวบปอนี่มันแสดงอ่าอ่าถึงอ่าความ เรียกประกัน ประกันความชัวร์เรื่องแบบอ้าว โอเคนะ ทีนี้ก็จะไปถึงเรื่องไอ้ไอ้ไอ้รูปเรือ รูปเรือต่างๆเนี่ยจะ เนี่ยครับ รูปเรือแบบต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยครับเนี่ย เยอะมากมาย เนี่ยที่เราจะทำกันเนี่ยเยอะแยะเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยเลือกเอาเลือกเอาแบบไหนจะเอาต้องการแบบไหนอาจารย์จวบทำให้ได้หมดนะแบบแปลนเนี่ย นะ ทำได้หมด นะนี่ เนี่ยเรือเพศเนี้ยนะ ผมก็ทำกันแล้วสนุกสนานดูโอ้ยมันทำแล้ว อ่า เนี่ยเรือใหญ่ก็มีเรือเล็กก็มีมีมีขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยอยู่ที่ว่า เราจะจะทำนะ ก็มันก็เพลิดเพลินไป อ่าดีกว่าที่จะไปอ่า ไป เตะเตร เสี่ยงกับโควิด อ่า นั่งอยู่กับบ้านทำนี้ นี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการของมันคืออะไรที่จะขายเนี่ย ที่จะขายก็อย่างนี้นี่คือแผ่นกระดาษ คือเรียกแบบแปลนแบบตัดปะ นี่แบบอันเนี้ยทำมาให้แล้ว ส่งมาเลยเนี่ยนี่นี่หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นประกอบไปเสร็จแล้วร้อยคือทำแล้วเนี่ยเรือมันจะได้ยาวเท่านี้ ทำแล้วประกอบได้มันจะประกอบได้แค่นี้ แต่ไอ้ส่วนประกอบของมันก็คือนะ นี่เดี๋ยวดูอีกทีนึงเรื่อยๆนี่อันนี้ส่งไปแบบพี่แบบแบบรวมภาพรวม ภาพรวมกองตัวไหนอยู่ที่ตัวไหนตัวไหนอยู่ที่ตรงตัวตรงตัวไหนอยู่ที่กระดูกงูเลขที่เท่าไหร่ละมันมีบอกให้หมดเลยมีบอกให้หมดนะอันนี้กองเรือไหมกองเรือแต่ละตัวมันมีทั้งหมดเจ็ดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวคุณจะไปไขสักสิบสิบตัวก็ได้ไม่มีปัญหาหาช่องว่างใส่เอาก็ได้นะทั้งหมดเจ็ดตัวแต่ว่ามันนี้อยู่อย่างนู้นข้างนอกในตัวหนึ่งนะอ้าวนี่ไม้นะไม้ ไม้ที่เราให้ไปเนี่ย เป็นไม้ที่ว่าประกอบทำได้ตลอดนะแล้วก็เป็นมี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 หลายอย่างจะเป็นเพศเพศไม้ตะแบกมีไม้สนนอกแต่สนนอกดีที่สุดเยี่ยม มอดไปกินอะไรนะแล้วก็นี่ นี่อาเลื่อยฉลุอันนี้อันนี้แถมให้ฟรีไปเนี่ย ฉาก ไอฉากไม้ที่อาจารย์จวบทำเองนะเนี่ยทำเองแล้วก็ทำมันเป็นร้อยๆอันส่งไปให้ลูกศิษย์ไปลูกกี่อันแล้วอ่าไปแล้วนี่กระดาษทรายนี่เอากระดาษไอกระดาษกระดาษทรายเนี่ยสำหรับ ปัดหัวไม้อะไรเงี้ยนะอ่าอ่านี่อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวสองอันสามอันเนี่ยนี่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 ก็เป็น อ่าเป็นฉาก เป็นไม้ที่ติดกระดาษทราย แล้วก็อันนี้กาว กาว ร้อน แล้วก็ อ่าผงเชื่อมผงเชื่อมนี่มันจะขี้เลื่อยนะครับ มันเป็นผงขัดออกมาจากผิวไม้นะ อ่าต่อไป นี่กาวลาเท็กนะไอ้กาวลาเท็กนะ กาวลาเท็ก อันนี้แฟลชได้นี่ส่วนหนึ่งส่วนที่จะเป็นต่างหากนะแล้วไม่เกี่ยวกัน แฟลชได้ที่อาจารย์ อัดเรื่องเรือไว้เต็มเพียบมีวิดีโอการสอนต่อเรือมีการมีวิดีโอสอนต่อเรือมีวิดีโอเริ่มต้นวิธีการ ร่างแบบยังไงเป็นยังไงและรูปเรือของเอามาจากนอกเอามาจากสากลเอามาจากประเทศต่างๆเอามารวมในแฟลชไดรฟ์เนี่ยทั้งหมดจะแปดกิกะไบต์อ่าแต่ว่าไอ้อ่าแฟลชเนี้ยแฟลชกิกะไบต์เนี่ยไอ้แฟลชไดรฟ์อันเนี้ยสิบหกกิกะไบต์แต่เอามาอัดดูนะครับแปดกิกะไบต์โอ้โหแปดกิกะไบต์เนี่ยท่านก็มานั่งนั่งนั่งดูนอนดูก็ไม่รู้นะกี่กี่เป็นกี่กี่สิบวันแล้วกว่าจะจบอ่ะอ่านะอ่าแล้วก็ ต่อไปก็มีไอ้พวกนี้ไอ้อ่าเดี๋ยว อืม อ่านี่มีแล้วกงเกิงมีสดเสร็จหมดเรียบร้อยอ่าเรือเรือที่ที่ที่ ที่ให้แบบดูตะกี้นี่คือเรือลำนี้นะเรือลำนี้ ตอนนี้ก็อธิบายหน่อยหนึ่งว่า ไอ้แฟลชไดรฟ์อันเนี้ย ต้องซื้อต่างหาก เราจะไม่ได้แถม ไม่ได้แถมมาในรายการนี้นะไม่ได้แถมมาในรายการนี้ อ่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเข้าใจกันผิดว่า อ่าแถมไปเพราะอันเนี้ย ตอนนี้เขาขายอยู่พันกว่าบาทนะฮะถ้าใครต้องการด้วยก็โอเครวมไปในนั้นเลยรวมไปในเรื่องแบบแต่ถ้าไม่เอาก็ก็ไม่ไม่ว่ากันถ้าไม่เอาก็ไม่ว่ากันนะ อ่า อ่า ถ้าไม่เอาแฟลชไดรฟ์นะไม่เอาเด็ดแฟลชไดรฟ์ แล้วก็มีพวกนี้แค่นี้นะ นี่นะนี่นี่พวกแบบกระดาษแผ่นเด็บไม้ ไม้นี่อะไรเนี่ยนะทั้งหมด กาวนะแฟลชไดรฟ์ไม่มีนะแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไม่มี ก็เป็นนั้นว่า สรุปรวมฟาร์ม ว่าเราจะได้เรืออย่างเงี้ยนะได้เรืออย่างเนี้ยหนึ่งลำ อ่าหนึ่งลำ ในแบบแต่เลือกได้ทุกแบบจะเลือกแบบไหนก็ได้นะ จะเลือกแบบไหนก็ได้ เนี่ยรูปเลือกรูปแบบได้หมดเลย นี่อย่างนี้อย่างนี้ได้หมดนะ อ่าถ้าเลือกถ้าเลือกแบบนี้โดยที่อาจารย์จวบยังไม่ได้เขียนก็ใช้เวลาเขียนประมาณสองวันนะสองวัน อ่าทีนี้อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยรูปร่างเงี้ยมีเยอะแยะไปหมดนะเยอะแยะไปหมดละ อ่า นะแล้วแต่เราจะเลือกเอา อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราต้องการแบบไหนนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หรือเยอะแยะหมดนะแต่ถ้าต้องการปุ๊บอาจารย์อาจารย์จวบก็จะเขียนประมาณ สองวันแล้วก็ทำแบบไปให้ทำแบบทั้งหมดอย่าลืมว่ามีมงมีไม้มีกาวเกลืออะไรมีส่วนประกอบคุณไม่ต้องมาทำอะไรไม่ต้องมาซื้ออะไรอ่าอ่าไม่ต้องมาซื้อยกเว้นไอ้เครื่องไอ้ไอ้ไอ้สว่านสเวิร์นเจาะนั่นอีกเรื่องหนึ่งควรจะมีนะ อ่าทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี้ย ที่คุยกันมาเนี้ย ในชุดนี้ไม่รวมแฟลชไดรฟ์นะไม่รวมดัดแฟลชไดรฟ์ ไม่รวมแฟลชไดรฟ์มีหนึ่งแผ่น แผ่นแบบตัดปะครบชุดสองเลื่อยฉลุ ฉากไม้ไม้ปากกาอากระดาษทราย ปะกระดาษไม้ที่ปะกระดาษทรายสามกาวร้อนหนึ่งหลอดกาวลาเท็กซ์หนึ่งหลอดผงเชื่อมกาวหนึ่งกระปุก สี่ไม้สำหรับต่อเรือ อ่าต่อเรือพร้อมฐาน ไม้ที่เอามาทำเรือ ทั้งกงทั้งเรือเปลือกเรืออะไรทั้งหมดนะพร้อมฐาน และคลิปสอนต่อเรือต้องส่งทางไลน์คือส่งทางไลน์ส่งให้ทางไลน์นะครับแล้วก็เซฟเอา ทั้งหมดเนี้ยส่งถึงกระไดบ้านราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท จะให้ผมเก็บเงินปลายทางผมทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะมันทำมันมันใช้ทุนเยอะ เราจะต้องเอาเงินไปวางกับเขากับที่อ่า อ่าที่อ่า ที่ขนส่งอะนะต้องขนส่งต้องไปวางเงินให้เขาแล้วก็มันยุ่งยากมากครับ ยุ่งยาก ผมก็ถือว่าไอ้ตรงนี้มันเงินไม่เท่าไหร่นะ เงินไม่เท่าไหร่ เรียกว่าซื้อความรู้ เขาหมดกันเป็นหมื่นๆนะหมดกันเป็นหมื่นยังเรียนยังเรียนอะไรไม่ได้ครบ ยังเรียนไม่ได้นั่นเลยครับ ไอ้ผมนี่แน่นอน ชัวร์อ้าวสนใจก็กริ้งกลางมาครับ หรือว่าแฟดได้มาได้เลยนะ ขอบพระคุณมากๆครับ ผมสวัสดีครับ อาจารย์ประจวบสุวรรณโชติ